กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องเราเทรดเดอร์ที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปปลาววันนี้เรามาติดตามสถานการณ์ของเหรียญโทเค็น Ripple XRP หลังจากที่ตลาดซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลทั่วโลก เริ่มส่งสัญญาณ rebound กลับขึ้นมาได้อีกครั้งในวันนี้ โดยในวันนี้เองราคาของเหรียญ Ripple XRP นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สองจุดหกศูนย์เก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เห็นราคาของเหรียญมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันติดลบลงไปอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์โดยในตอนนี้เองสัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรานั้นได้กลับเข้ามาอยู่ในโซนสีน้ำเงิน ซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเทรนด์กลับขึ้นไปเป็นเทรนด์ขาขึ้นได้อีกครั้งหลังจากที่ในก่อนหน้านี้ Ripple XRP นั้นเมื่อเปรียบเทียบกับสัญญาณตัวชี้วัด Indicator อย่าง ซี ดี ซี Action Zone แล้วได้ส่งสัญญาณเป็นโซนสีแดง ซึ่งบ่งบอกนักลงทุนว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่จะถูกเทขายและได้ถูกเทขายลงมาจริงๆ โดยในฝากฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอีกหนึ่งตัวอย่าง เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เองยังคงบ่งบอกว่ามีแรงขายมากกว่าวันก่อนหน้านี้เล็กน้อย โดยในตอนนี้เองสัญญาณทางเทคนิค เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ยังไม่ปรากฏสัญญาณซื้อเกิดขึ้นในของตัว Indicator ตัวนี้เรายังคงรอสัญญาณแท่งสีแดงพุ่งขึ้นเหนือเส้น Signal Line ซึ่งเป็นจุดสัญญาณบ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นได้อีกครั้ง ในฝากฝั่งของตัวชี้วัดระดับแนวรับและแนวต้านที่สำคัญอย่างฟิโบนัชชีเองยังคงให้กรอบการเก็บสะสมสินทรัพย์ดิจิตอลตัวนี้ที่โซนระดับราคา สองจุดสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐถึง สองจุดเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยจุดแนวรับที่สำคัญนั้นยังคงให้อยู่ที่ สองจุดสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐ และถ้าหากร่วงลงมาอาจต้องเผชิญกับระดับแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ สอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐ แนวต้านที่สำคัญแนวต้านแรกอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐ และแนวต้านที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นจุด all time high อยู่ที่ สามจุดสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐ เราไปฟังทีมวิเคราะห์ข่าว เอ ไอ ที่ได้ทำการรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Ripple ซึ่งตอนนี้ร้อนแรงมากๆในฝากฝั่งของตลาดอเมริกา วันนี้มีเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างลองไปทำฟังทีมวิเคราะห์ เอ ไอ กันดูครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลนะคะ วันนี้เรามีเรื่องเออค่อนข้างใหญ่ในวงการคริปโตมาคุยกันค่ะ เป็นเรื่องของบริษัท Evernorth ที่ Ripple หนุนหลังอยู่กำลังเป็นข่าวเลย เพราะว่าถือครอง XRP เยอะมาก มูลค่าเป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็มีแผนจะเข้าตลาด Nasdaq นี่ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันจากข้อมูลของ CoinGate เป็นหลักนะคะ มาดูกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ ภาพรวมก็คือ Evernorth เนี่ยเขาเป็นเหมือนบริษัทบริหารสินทรัพย์ดิจิทัลเอ่ออาจจะเรียกว่าเป็นคลังสินทรัพย์ดิจิทัลก็ได้นะกำลังสร้างคลัง XRP ขนาดใหญ่เลย ได้เหรียญมาจาก Ripple เยอะมาก แล้วก็แหล่งอื่น ๆ ด้วย พร้อม ๆ กับเตรียมตัวเข้าตลาดหุ้นผ่าน เอ่อกระบวนการที่เรียกว่า SPAC ทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนความเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็เป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์ใน XRP ที่เอ่อไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ค่ะ มาเริ่มแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่านะคะ จุดที่แบบโหดึงดูดความสนใจมากสุดเลย ก็คือตัวเลขที่ว่า Evernorth ถือ XRP อยู่เอ่อมากกว่า สามร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดเอ็ด ล้านเหรียญ คิดเป็นเงินตอนนี้ก็พันล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าไปแล้ว มันเยอะมากนะคะสำหรับบริษัทเดียวที่ถือเหรียญเดียวขนาดนี้
ใช่ครับ เยอะมาก ระดับพันล้านดอลลาร์นี่มีนัยสำคัญนะ มันไม่ใช่แค่การลงทุนเล่น ๆ แล้ว มันเป็นการส่งสัญญาณว่า เฮ้ย ผู้เล่นระดับสถาบันเขาเข้ามาใน XRP แล้วนะ การที่เขาประกาศตัวเป็น Digital Asset Treasury ที่เน้น XRP เนี่ย มันแสดงว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเหรียญนี้จริง ๆ จัง ๆ ในระยะยาว ไม่ใช่แค่เอ่อเก็งกำไรสั้น ๆ
อืม ก็น่าสนใจนะคะ การเป็นคลังที่เน้นสินทรัพย์ตัวเดียวแบบนี้เนี่ย มันต่างจากพวกกองทุนทั่วไปที่เขาจะกระจายความเสี่ยงยังไงคะ ในเชิงกลยุทธ์
เป็นคำถามที่ดีครับ ปกติเนี่ยสถาบันการเงินเขาก็จะกระจายลงทุนใช่ไหมครับ เพื่อลดความเสี่ยง แต่ Evernorth เลือกโฟกัสที่ XRP อย่างเดียวเลย อันนี้มันคือแบบว่าเชื่อมั่นสุดๆ ไปเลย อาจจะมองว่าเห็นโอกาสโตเยอะ หรือมีแผนเฉพาะที่เกี่ยวกับ Ripple โดยตรง แต่กลับกันมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะ คือถ้า XRP มันเอ่อราคาผันผวนแรงๆ หรือมีข่าวไม่ดี มันก็กระทบบริษัทเต็มๆเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นดาบสองคม ทีนี้กลับมาที่คำถามว่า แล้วเหรียญเยอะขนาดนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่คะ ข้อมูล on-chain ที่ว่าใครๆก็ดูได้เนี่ย มันบอกว่า Ripple เองเลยใช่ไหมคะ ที่โอนให้
ใช่ครับ ชัดเจนเลย ข้อมูล on-chain มันฟ้องว่า Ripple โอนไปกว่า สามร้อยสามสิบแปด ล้าน XRP ให้ Wallet ที่เชื่อมกับ Evernorth โดยตรง
โห เยอะมาก
ครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่จาก Ripple นะครับ ยังมีจากเอ่อคนสำคัญในวงการด้วย อย่างคุณคริสลาเซนที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Ripple เอง ก็โอนมา ห้าสิบ ล้าน XRP จากกระเป๋าส่วนตัวเลย เพื่อลงทุนในดีลนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็มีชื่อเอ็ดเวิร์ดเฮนนิสอีกคน นอกจากนั้นเขาก็ยังไปเอ่อรวบรวมมาจากตลาดแลกเปลี่ยนดัง ๆ อย่าง Uphold Coinbase Gemini ด้วย
การที่ Ripple โอนให้ตรงๆ แล้วก็มีผู้ก่อตั้งมาลงทุนส่วนตัวด้วยเนี่ย มันต่างจากการที่เขาไปซื้อเองจากตลาดยังไงคะทำไมต้องทำแบบนี้
อ๋อครับ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ คือถ้าไปไล่ซื้อในตลาดเยอะขนาดนั้นทีเดียวเนี่ย ราคาอาจจะพุ่งได้ หรือเกิด slippage ทำให้ต้นทุนสูง การโอนตรงจาก Ripple หรือคุณลาเซนเนี่ย อาจจะคุมต้นทุนได้ดีกว่า หรือเป็นส่วนหนึ่งของดีลที่ตกลงกันไว้แล้ว แล้วก็เอ่อมันเหมือนเป็นการการันตีด้วยนะ ว่า Ripple กับผู้ก่อตั้งเนี่ยสนับสนุน Evernorth จริง ๆ ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ
อื ม มีข้อมูลเสริมด้วยว่าการลงทุน ห้าสิบ ล้าน XRP ของคุณลาร์เซนเนี่ยทำให้กำไรที่รับรู้แล้วของเขาพุ่งขึ้นเยอะมากเลยกำไรที่รับรู้แล้วนี่คือยังไงนะคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ Realized profit หรือกำไรที่รับรู้แล้ว ก็คือกำไรที่เกิดขึ้นจริง ๆ จากการขายหรือโอนสินทรัพย์นั้นไปแล้ว ไม่ใช่กำไรที่ยังถืออยู่แล้วราคาขึ้นเฉย ๆ ที่เรียกว่า unrealized profit กรณีคุณลาเส้นเนี่ย ข้อมูลบอกว่ากำไรที่รับรู้แล้วสะสมตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ของเขาสูงถึง เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้านดอลลาร์ แล้วมีกราฟโชว์เลยว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันพุ่งจากไม่ถึง สองร้อย ล้านไปเกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านเลย ก็คาดว่าส่วนสำคัญก็น่าจะมาจากธุรกรรมที่เกี่ยวกับ Evernorth นี่แหละครับ
โอ้โห แสดงว่าดีลนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่การลงทุนธรรมดาจริง ๆ นะคะ ทีนี้ตัวบริษัท Evernorth เองล่ะคะ ใครเป็นผู้นำเกี่ยวข้องกับ Ripple ยังไงบ้าง
คนนำคือคุณอาชีชบริลาครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลย เคยเป็นผู้บริหารระดับสูงของ Ripple มาก่อน เป็น จี เอ็ม ของ RippleNet การที่คนในของ Ripple ออกมาทำบริษัทที่โฟกัส XRP ขนาดนี้ มันก็ยิ่งชัดเจนเรื่องความเชื่อมโยง เป้าหมายเขาก็ประกาศชัดเลยนะ ต้องการเป็นบริษัทคลัง XRP ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โห เป้าหมายใหญ่มาก แสดงว่าเขามองเห็นโอกาสอะไรในตลาดคะ
ก็คงสะท้อนแนวโน้มใหญ่แหละครับ ที่สถาบันการเงินเริ่มมองสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้น กรณีนี้คือเจาะจงที่ XRP เลย อาจจะมองว่า use case ด้านชำระเงินมันชัด หรือเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่สินทรัพย์ดิจิทัลจะเอ่อ mass มากขึ้น มีข้อมูลจาก CryptoQuants ด้วยนะคะว่า ณ จุดหนึ่ง Evernorth มีกำไรที่ยังไม่รับรู้หรือ unrealized profit จาก XRP อยู่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ จากทุน เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน ก็อาจจะยังไม่เยอะมากเทียบกับขนาดลงทุน แต่ก็อาจจะบอกว่าจังหวะเข้าซื้อเขาดี หรือตลาดช่วงนั้นเป็นใจ
ค่ะ มาถึงเรื่องน่าตื่นเต้นอีกเรื่อง คือแผนเข้าตลาดหุ้น Nasdaq เนี่ยแหละค่ะ ตลาดเทคชั้นนำเลย แต่วิธีที่เขาเลือกนี่สิคะ ไม่ใช่ IPO แบบปกติ แต่เป็น SPAC
ใช่ครับ เขาประกาศควบรวมกิจการกับบริษัท SPAC ชื่อ Armada Acquisition Corp สอง หรือตัวย่อ AACI SPAC เนี่ยหรือที่เรียกว่าบริษัทเช็คเปล่า คือบริษัทที่ระดมทุนเข้าตลาดหุ้นไปก่อน โดยยังไม่มีธุรกิจของตัวเอง เป้าหมายคือหาบริษัทดีๆ อย่าง Evernorth เนี่ยมาควบรวมเพื่อให้ Evernorth กลายเป็นบริษัทจดทะเบียนไปเลย ซึ่งมันมักจะเร็วกว่า IPO แบบเดิมๆครับ
แล้วการเข้าทาง SPAC แบบนี้ข้อดีข้อเสียมันต่างจาก IPO ปกติยังไงบ้างคะ
ข้อดีที่เขาว่ากันก็คือเรื่องความเร็วกับความแน่นอนของราคาตอนควบรวม เทียบกับ IPO ที่ราคาอาจจะแกว่ง กระบวนการบางอย่างอาจจะต่างไป อาจจะเหมาะกับธุรกิจใหม่ๆหน่อย แต่ข้อเสียก็มีนะ บางทีคนก็มองว่าการตรวจสอบอาจจะไม่เข้มเท่า IPO หรือโครงสร้างมันซับซ้อน นักลงทุนรายย่อยอาจจะต้องศึกษาดีๆ แต่ช่วงหลังๆ ก็ฮิตกันมากในกลุ่ม tech กับคริปโตนี่แหละครับ ที่จะเข้าตลาดด้วยวิธีนี้ เป้าหมายคือระดมทุนให้ได้มากกว่า พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็มีเปิดเผยชื่อนักลงทุนรายใหญ่ที่จะเข้ามาด้วยนะ อย่าง เอส บี ไอ Group จากญี่ปุ่นนี่ก็ สองร้อย ล้านดอลลาร์ มี Ripple เอง Ripple Works แล้วก็พวกกองทุนคริปโตดังๆ อย่าง Pantera Capital มี Kraken จี เอส อาร์ ด้วย รายชื่อระดับนี้ก็ยิ่งทำให้ดูน่าเชื่อถือเข้าไปใหญ่ พอควบรวมเสร็จเข้าเทรดใน Nasdaq ก็จะใช้ชื่อย่อหุ้นว่า XRPN ชัดเจนเลย คาดว่าจะเสร็จไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบหก ครับ
ข่าวใหญ่ขนาดนี้แน่นอนเลยว่าต้องส่งผลต่อตลาด XRP โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ตลาดตอบรับค่อนข้างชัดเลย ตอนที่บทความออกมาราคา XRP ขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์กว่าในสัปดาห์นั้นเลยนะ ซื้อขายกันแถวๆ สองจุดหกหก ดอลลาร์ แล้วก็ปริมาณการซื้อขายหรือ volume เนี่ยก็เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แสดงว่าคนสนใจเยอะเข้ามาซื้อขายกันคึกคัก
แล้วถ้ามองลึกลงไปหน่อยอย่างพวกตลาดอนุพันธ์ล่ะคะ มีสัญญาณอะไรบ้างไหม
มีครับ ตลาดอนุพันธ์อย่างพวกสัญญาฟิวเจอร์สที่อิงกับราคา XRP เนี่ย ข้อมูลจาก CoinGlass เขาบอกว่าน่าสนใจ คือ Total XRP Futures Open Interest หรือมูลค่ารวมของสัญญาฟิวเจอร์ส XRP ที่ยังเปิดค้างอยู่เนี่ย มันเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์หลังข่าวออก ไปแตะระดับ สี่จุดห้าหนึ่ง พันล้านดอลลาร์เลย
Open Interest เพิ่มขึ้นนี่มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันบอกว่ามีคนเข้ามาเปิดสถานะในตลาดฟิวเจอร์สมากขึ้นครับ ทั้งฝั่งที่มองว่าราคาจะขึ้น long หรือลง short คือมีเงินใหม่ไหลเข้ามา มีความคาดหวังต่อราคามากขึ้น ซึ่งปกติมันก็จะตามมาด้วยความผันผวนที่สูงขึ้นในระยะสั้น แล้วข้อมูลยังบอกด้วยว่าทั้งตลาด ซี เอ็ม อี ที่รายใหญ่เล่น กับ Binance ที่รายย่อยเยอะเนี่ย Open Interest ของ XRP ก็เพิ่มขึ้นทั้งคู่ แสดงว่าความสนใจมาจากทั้งสองกลุ่มเลยครับ
ข่าวลงทุนธรรมดา ตั้งแต่การรวบรวมเหรียญมาจากไหน การวางกลยุทธ์โดยคนใน Ripple เอง เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ การเลือกทางเข้าตลาดผ่าน SPAC การระดมทุนจากรายใหญ่ แล้วก็ปฏิกิริยาตลาดที่ตอบรับดีมาก ทั้งหมดนี้มันต่อกันเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามมากๆค่ะ
ใช่เลยครับ มันมีหลายมิติมากทั้งเรื่องความเชื่อมั่นใน XRP การยอมรับสินทรัพย์ดิจิทัลของสถาบัน แล้วก็กลยุทธ์ธุรกิจที่น่าสนใจ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า โอเค การมีบริษัทคลังสินทรัพย์ดิจิทัลเหรียญเดียวแบบ Evernorth เข้าตลาดหุ้นเนี่ย มันอาจจะดี แต่ถ้าเกิดว่าโมเดล Single Asset Crypto Treasury แบบนี้มันฮิตขึ้นมาล่ะ มีบริษัทถือ Bitcoin อย่างเดียว Ethereum อย่างเดียวเข้าตลาดหุ้นตามมาเรื่อยๆ มันจะส่งผลยังไงกับตลาดการลงทุนโดยรวม
หมายถึงว่าจะทำให้นักลงทุนทั่วไปเข้าถึงการลงทุนในคริปโตแต่ละตัวผ่านตลาดหุ้นได้ง่ายขึ้นเหรอคะ
ครับ ด้านหนึ่งก็อาจจะใช่เป็นเครื่องมือใหม่ที่เข้าถึงง่ายขึ้น ไม่ต้องไปเปิดบัญชีคริปโตโดยตรง ลงทุนผ่านโบรกเกอร์หุ้นได้เลย อาจจะดึงเม็ดเงินเข้ามาได้มากขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งล่ะ การมีผลิตภัณฑ์ที่มันอิงกับเหรียญเดียวเข้มข้นขนาดเนี้ยมันจะเป็นการกระจุกความเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า ถ้าเหรียญนั้นมีปัญหาขึ้นมา มันจะกระทบนักลงทุนในหุ้นตัวนั้นแรงมาก หรืออาจจะลามไปตลาดอื่นได้ไหม อันนี้เป็นเรื่องสมดุลระหว่างนวัตกรรมกับความเสี่ยงที่คงต้องดูกันยาวๆครับว่าตลาดกับหน่วยงานกำกับเขาจะปรับตัวยังไง